สวัสดีครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ เรามาอยู่กันที่บาร์นะครับ ที่นี่คือ Aesop Greek Restaurant and Rooftop นะครับก็เป็นบรรยากาศสบายๆ มานั่งชิลๆกันแบบนี้ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงน้ำหอมนะครับ น้ำหอมแบรนด์ไทยหนึ่งแบรนด์ที่ผมว่าตอนนี้หลายคนก็หันมาใช้แบรนด์นี้กันเยอะมากรอบๆตัวผมเนี่ยหลายคนก็มาซื้อแบรนด์นี้กันนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ Proad เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหูมาก แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ mith ซึ่งก็เป็นแบรนด์น้ำหอมของคนไทยเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างอยู่แล้วแหละครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ภายใต้แบรนด์ mith นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงคอลเลคชันใหม่ล่าสุดนะครับมีชื่อว่า Rhythm of the Soul ที่มาที่ไปของคอลเลคชันนี้ก็คือว่าทางเจ้าของแบรนด์เองเนี่ยเขาเป็นคนชอบไปแบบ jazz club jazz bar อะไรประมาณนั้น ก็เลยหยิบยกเอาแรงบันดาลใจจากเครื่องดื่มที่เขาเนี่ยไปดื่มตาม jazz club แบบนี้แล้วก็นำมาทำเป็นกลิ่นน้ำหอมนะครับซึ่งก็ได้ Master Perfumer นะครับหลากหลายท่านเลย มารังสรรค์หรือว่ามาปรุงแต่งกลิ่นต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับวันนี้มีอยู่ 6 กลิ่นด้วยกัน จริงๆเขาจะมีอีก 2 กลิ่นรวมเป็น 8 กลิ่นนะครับแต่ว่าอีก 2 กลิ่นเป็นกลิ่นจินโทนิกนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นโมจิโต้ที่ยังไม่ได้ออกมานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกมาทั้งหมดเนี่ย6กลิ่นด้วยกัน ซึ่งทั้ง 6 กลิ่นนี้ก็จะไล่เรียงมาเลยนะครับตามเครื่องดื่มที่เวลาที่เราไปแจ๊สบาร์แจ๊สคลับเนี่ยเราสั่งกันบ่อยๆก็มีทั้งวอดก้ามีแชมเปญนะครับมีวิสกี้มี dry gin นะฮะหรือว่าจะเป็น red wine แล้วก็ New York Sour ด้วยนะครับ ก็มีอยู่ 6 กลิ่นด้วยกัน ไล่เรียงแบบนี้แล้วกัน จะเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันมีความเบาเข้าถึงง่ายที่สุดเนี่ยไปจนถึงกลิ่นที่มีความหนักขึ้นมา หรือว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมาประมาณนั้นเริ่มต้น นี่คือเซี่ยงไฮ้ Smoke to the Soul Rolling with Dry Gin นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องดื่มที่เราเลือกมาวันนี้ก็เลยจะเป็น Dry Gin ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็สีคล้ายๆกันกับตัวน้ำหอมของเรากันเลยนะครับผมว่ามันให้กลิ่นความ light ๆหน่อยแบบเบาๆหน่อยแบบ fruity fruity หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดนึกถึงคนที่ ฉีดน้ำหอมกลิ่นนี้อาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะเรียนจบมหาวิทยาลัยอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าตามสาวๆหนุ่มๆที่เป็นวัยรุ่นหน่อย 20 กว่าๆประมาณนั้นนะครับก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากเลยน่าจะเป็นตัว starter ของคนที่เริ่มจะมาฉีดน้ำหอมเพราะว่ากลิ่นมันกำลังดีมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนผสมของตัวนี้นะครับก็ประกอบไปด้วย Juniper Berries นะครับเราจะได้กลิ่นของไม้แห้ง แต่ว่ามันจะมีความสดชื่นอยู่ ซึ่งความรู้สึกมันจะเหมือนกับการที่เราดื่มจินโทนิกประมาณนั้น เราก็จะมีกลิ่น base note เนี่ยนะครับ เป็นแบบ musky woody ติดผิวบางๆ กลิ่นนี้ได้รับการรังสรรค์มาจากอเล็กซานดราโมเน่นะครับ ซึ่งก็เป็น master perfumer ครับ กลิ่นต่อมานะครับอันนี้ผมชอบชื่อเขามากเลย The Taste of Champagne on Her Lip นะครับหรือแปลเป็นไทยง่ายๆเลยคือ รสชาติของแชมเปญที่อยู่บนริมฝีปากของเธอนั่นเองนะครับกลิ่นนี้ พอนึกถึงแชมเปญใช่ปะมันก็จะแบบมีความ light ๆหน่อย แต่ว่ามีความซ่าเบาๆ เพราะฉะนั้นคนที่ฉีดกลิ่นนี้อาจจะเป็น คุณผู้หญิงที่ดูแบบน่ารักน่ารักหน่อย แต่ว่าก็มีความเปรี้ยวซ่อนอยู่ความซ่าซ่อนอยู่เซ็กซี่เบาๆประมาณนั้น ซึ่งส่วนผสมของเจ้ากลิ่นนี้นะครับพอเราสูดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นความ layer ของความเป็นแป้งที่เหมือนกลิ่นเครื่องสำอางจากดอกกุหลาบ แล้วก็จะมีความซ่าเล็กๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเซ็กซี่น่าค้นหารังสรรค์ขึ้นมาจาก Master Perfumer ที่มีชื่อว่า Caris Baker ครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับก็กลิ่นต่อมา ดีแบบนี้รู้อยู่แล้วนะครับว่ากลิ่น Red Wine แน่นอนก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Red Wine with a Lady in Red นะครับ มันจะรู้สึกถึงความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าถ้าเกิดผู้หญิงที่ฉีดกลิ่นนี้ก็ตามชื่อเลยคือจะเป็น Lady in Red ก็คือผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีสีแดงนึกภาพตามนะ ก็อาจจะเจอกับคุณผู้หญิงคนนั้นใน Jazz Club Jazz Bar แบบนี้แล้วก็นั่งอยู่ที่มุมมุมหนึ่งแบบมืดๆมีไฟสลัวๆหน่อยทำให้เราอยากเข้าไปค้นหาเขาประมาณนั้น ซึ่งก็ยังคงมีความหวานๆกลิ่นหอมอยู่มากๆเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เองนะครับก็จะให้ความหวานนวลๆแล้วก็แทรกด้วยกลิ่นไวน์แดงพร้อมกับความนุ่มละมุนของกลิ่นยางไม้นะครับแล้วก็กลิ่นวานิลาหอมๆในช่วงท้าย ก็จะเป็นกลิ่น red wine ที่ให้ความ fruity แล้วก็gourmand มากๆ เมื่อกี้พูดถึงกลิ่นที่ผมคิดว่าถ้าผู้หญิงฉีดปุ๊บเนี่ยผมน่าจะชอบมากใช่ไหมว่าที่กลิ่นของคุณผู้ชายกันมากดีกว่ากลิ่นนี้ถ้าเกิดเป็นผมเองผมก็คงจะเลือกกลิ่นนี้เวลาที่จะไปตาม jazz club อะไรประมาณนั้นนะครับกลิ่นนี้ vodka may not be the answer but it's worth a shot เป็นไงชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็น vodka นะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้พอผมได้สัมผัสได้มาลองฉีดดูนะครับความรู้สึกแรกเลยมันมีความ refreshing มากๆมันจะมีความเย็นๆซ่าๆสบายๆเหมาะกับการที่เราอยากจะลดอายุของเราหน่อยแล้วถ้าเกิดเราเอาไปฉีดเนี่ยนะครับแล้วเราไปเที่ยวหรือว่ากลางวันก็ได้นะครับพอผมฉีดปุ๊บเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันให้ความ refreshing แบบความสดชื่น กลิ่นนี้น่าจะเหมาะกับประเทศไทยมากๆนะครับ เพราะว่าจะให้ทั้งความเย็นแล้วความสดชื่นในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็ช่วง middle เนี่ยก็จะได้กลิ่นความหอมนวลของดอกไม้ขาว แล้วก็ติดกลิ่นไม้เท่ๆในช่วงของ base note ด้วยนะครับ ให้ feel แบบเป็นวอดก้า on the rock ประมาณนั้น และกลิ่นนี้นะครับก็รังสรรค์โดย Master Perfumer Chris Morris ครับ กลิ่นต่อมา Goodbye New York Sour นะครับ ก็ผมว่ากลิ่นนี้มันจะมีความแตกต่างกับเมื่อสักครู่นี้ประมาณเลยนะ เพราะว่ากลิ่นเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่ามันจะมีความเย็นๆ refreshing สดชื่นหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเป็นกลิ่นนี้มันจะเพิ่มความ sour หรือความเปรี้ยว ความขม ความฝาดเข้าไปในตัวของกลิ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดให้นึกภาพเนี่ย ผมก็อาจจะนึกภาพเป็นตัวเองวันนี้นะประมาณนี้แต่งตัวแบบ smart casual หน่อยไม่ได้ชิลจนเกินไป แล้วก็ไม่ทางการจนเกินไปอาจจะใส่เป็นกางเกงยีนรองเท้าหนัง แล้วก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตอะไรประมาณนั้นนะครับ คือจะเริ่มต้นด้วยกลิ่นขมๆฝาดๆหน่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยค่อยๆ หายไปเป็นกลิ่นหอมหวานแบบ red wine ไปจนถึงช่วงกลาง Base note นะครับจะให้กลิ่นวิสกี้ที่ก็มีความ woody แล้วก็นวลๆเป็นการผสมผสานความหวานของ red wine กับวิสกี้เข้าไว้ด้วยกัน เหมือนเครื่องดื่มแก้วนี้เลยนะฮะ New York Sour ครับได้รับการรังสรรค์โดย Master Perfumer Chris Morris นะครับปิดท้ายกันนะครับที่ Blue Whiskey on the Rock in an Old Fashioned Glass จาก Oliver Perchuk นะครับซึ่งก็เป็น Master Perfumer ที่ได้รังสรรค์กลิ่นนี้ขึ้นมา กลิ่นนี้ที่ผมหยิบเอามาไว้เป็นอันสุดท้ายเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้จะ ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความภูมิฐาน แล้วเกิดนึกภาพคนที่ฉีดกลิ่นนี้ผมจะนึกถึงผู้ชายสัก3-40 ประมาณนี้นะครับขึ้นไปที่ก็ใส่สูทผูกไทมาดูมีความแบบ daddy daddy หน่อย แล้วก็ดูมีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะให้ตัวเองดูแบบดูโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผมว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ และด้วย Blue Whiskey เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตระกูลเหล้าที่ก็มีชื่อเสียง แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับเนื้อสัมผัสรสชาติต่างๆ แล้วก็สีกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นคุณภาพที่ดีเลิศอยู่แล้ว โดยช่วงเปิดของกลิ่นก็จะมีความ boozy ของกลิ่นวิสกี้เคล้ากับความเย็นผสมผสานกับความ spice หน่อยๆ ในช่วงกลางนะครับพร้อมปิดท้ายนะครับด้วยกลิ่นที่มีความโทนไม้ๆหน่อยจาก oakwood แล้วก็ cedarwood ครับ ก็เนี่ยแหละครับ 6 กลิ่นของแบรนด์ Proad นะครับที่เป็น collection Rhythm of the Soul ที่ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบาร์แจ๊สอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะว่าจะมี 2 กลิ่นที่กำลังจะออกมาหลังจากนี้ก็เป็นกลิ่นจินโทนิกแล้วก็โมจิโต้นะครับใครที่ชอบ 2 กลิ่นประมาณนี้ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็มีขายกันอยู่หลากหลายที่กันเลยนะครับในกรุงเทพก็มีทั้ง Central World มี Central ลาดพร้าวนะครับมี Central พระราม 9 มีที่ Central Westgate นะครับแล้วก็ที่เชียงใหม่เนี่ยก็มีที่นิมมานซอย1กันด้วยนะครับใครใกล้ที่ไหนก็ไปลองดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าเคยลองแบรนด์ของ Proad มาแล้วหรือว่าแบรนด์อื่นของ mith ด้วยก็ได้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเรามาแชร์กันว่าคุณชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรยังไงกันบ้างจะได้มีการมาอัปเกรดแล้วก็มาปรับปรุงให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับพูดถึงราคากันหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้เขาก็ขายกันอยู่ที่ 60 ml นะครับ 3,259 บาท ก็อย่าลืมไปลองกันดูได้นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายฮะ